Let me talk with you tonight oh ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไม่ได้ฉันจะคุมเกมกติกาไม่เยอะเราคนกันเอง Stop play your game come play me ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไม่ได้ฉันจะคุมเกมกติกาไม่เยอะเราคนกันเอง Stop play your game come play me
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอใครไม่ติดตัด Soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเห่อะมากเนื่องจากว่าเรามีเพลงเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือเพลงคุมเกม นั่นเอง
ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไม่ได้ฉันจะคุมเกมกติกาไม่เยอะเราคนกันเอง Stop play your game come play me
เว้นทำไม เว้นให้ดูตื่นเต้นทำไม ก็คือมีคนมาขอ howto แต่งหน้าตามลุคในคุมเกมหน่อยพี่ตู่วันนี้ฉันก็เลยจะมาทำ howto นะคะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยไปฟังเพลงกันได้นะคะ คือจะบอกว่าเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็น เอ็ม วี แบบจริงจังอะไรมากมาย แต่ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกับทางมานะคะ เดี๋ยวก็จะมีอินฟลูหลายๆท่านที่ได้มาร่วมโปรเจกต์แบบนี้กันนะคะทุกคนฝากไปฟังกันด้วย คนแรกที่ออกไปจะเป็นมินชี่เพลงหวานมากตลอดกาลมีจริงแบบว่ารักเอยสุดๆฉันก็คือมาคุมเกมแบบว่าเปลี่ยนสุดๆ แล้วเดี๋ยวมาติดตามว่าจะมีศิลปินคนไหนที่ไปออกอีกนะคะ เพลงคุมเกมเนี่ยคือตั้งใจแต่งหน้ามากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงมันมีความยั่วเราต้องแต่งตาให้มันมีความยั่วเพศที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะใส่แว่นเอยใดแต่ว่าสายตาเรามันต้องทะลุออกมา เริ่มเลย งานตานะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นโทนน้ำตาล แล้วก็มีความติดชมพูนิดนึงเพื่อให้หน้าดูสดใสนะคะ อันนี้ใช้เป็นของ Peripera นะคะ นี่เบอร์ศูนย์สอง เราจะใช้สีน้ำตาลแบบนี้ลงไปให้ทั่วเปลือกตานะคะทั้งเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างเลย จากนั้นเพิ่มความชมพูขึ้นมาหน่อยนะคะทุกคนแตะขึ้นมาเลย แล้วก็ลงไปนะคะ ตรงบริเวณใต้ตาแบบนี้ ตอนนี้เราอาจจะเหมือนคนอดนอนนิดนึง เพราะว่าลงสีเข้มมากๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราทำ dolly eye ปุ๊บทุกอย่างจะดีขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้ เราต้องการความนัวของหน้า เพราะฉะนั้นเราจะลงอายแชโดว์สีเข้มลงไป ตรงบริเวณขอบตาแบบนี้นะคะ นี่แค่นี้ให้หน้ามันมีความเกือบๆจะ smoky แต่ก็ไม่ ติดตาสองชั้นกันนิดนึงนะคะ เปิดหางตาจะได้แบบกรีดอายไลเนอร์ปังๆ นี่เราจะติดแค่ประมาณนี้นะคะ คือจะไม่ได้ติดให้มันใหญ่มากขนาดนั้นแค่ติดเพื่อให้หางตาเราเปิด ต่อไปนะคะมาทำ dolly eye กันจ้าปึ๊บ แสงอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะว่าปรับแสงมานะคะทุกคน นี่ฉันก็จะมาทำ dolly eye แบบนี้นะคะทุกคน เยี่ยงนี้ หลังจากนั้นโปะโปะ shimmer ไปนี่นะคะแล้วโปะมัมมัม tap tap ไปนี่แบบนี้ คือไม่ได้แต่งแบบเข้มมากขนาดนั้นเพราะว่าไม่ได้ขึ้น stage อะมันแต่งเอา feel เฉยๆวันนั้นนะคะทุกคน มันก็จะไม่ได้แต่งเวอร์วังเหมือนตอนแต่งเหมือนมาเบลอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้น สรุปท้ายคลิปแต่งหน้าเข้มกว่ามาเบล ต่อไปนะคะใช้แปรงหัวแบนแตะสีน้ำตาลเข้มขึ้นมา อันนี้จะเป็นการเปิดหางตาให้ดูตายาวขึ้นเอาไว้หลอกคนว่าฉันตาโตมาก ตาของฉันเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ทาลงไป แล้วก็ทาให้มันยาวขึ้น เห็นไหมจ๊ะ นี่แบบนี้ เห็นไหมตาเรามันก็จะดูยาวขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนมากรีดอายไลเนอร์กันเถอะอย่างที่บอกว่าความยั่วมันอยู่ที่งานตาซึ่งอายไลเนอร์สำคัญมากๆนะคะ ต้องมีความติดทนมากเพราะว่าวันนั้นก็คือเต้นสะบัดต้องแบบตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คือคุมเกมทั้งคืนก็ต้องยังยังเอาอยู่นะคะ วันนี้อายไลเนอร์เราจะใช้ สอง รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว Dejavu Lasting Fine E Ultra Thin Cream Pencil อีกรุ่นหนึ่งนะคะจะเป็น Dejavu Lasting Fine E Blush Liquid เริ่มจากน้องสีฟ้าก่อน เราก็จะกรีดไปให้มันแบบชิดๆโคนขนตาก่อนนะคะ นี่เอาไว้กรีด inliner ต่อไปนะคะทุกคนมาใช้ตัวนี้ในการกรีดหางตาต่อไปเลย เราจะกรีดให้มันเลยหางตาจริงของเราขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวตามันจะตกนะคะ เห็นไหมพอเรากรีดให้มันเลยขึ้นมาตาเราจะดูยกขึ้นอายไลเนอร์เขาดีมากเลยทุกคนคือแบบสีสวยติดทนเขียนง่ายหัวพู่กันก็คือเลิศมากเส้นคมคือต้องให้จริงๆใช้คือใช้หมดแล้วหมดอีกตัวเนี้ยแกดูความกรีดง่ายสุดๆ จบค่ะ เลิศต่อไปมาสคาร่านะคะ อันนี้เป็นอันโปรดที่เราใช้บ่อยมาก จะเป็นตัว Dejavu Keep Style Mascara E Black นะคะ ใช้ตัวนี้ตลอดเลยเพราะว่ามันเพิ่มความงอนแล้วก็ความยาวได้ดีมาก แล้วก็ธรรมชาติมาก ที่สำคัญก็คือติดทนมากแล้วมันล้างออกไม่ยากเลยทุกคนล้างออกง่ายๆด้วยน้ำอุ่น มาเดี๋ยวมาปัดให้ดูนะคะทุกคน before after ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวเราเป็นคนที่ขนตาน้อยแล้วก็สั้นมากๆนะคะ มาสคาร่าตัวไหนงัดขนตาเราได้คือโคตรประเสริฐ เพราะว่าปกติคือขนตางัดไม่ขึ้นเลยของตัว ใช้ได้อยู่แค่ไม่กี่แบรนด์นะคะ ซึ่ง Dejavu ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำได้เห็นปะ ดูดิแก ฉันมีขนตา ฉันดีใจมาก คือปกติขนตาสั้นเกิน ตารางด้วย แกดูค่ะ งัดขนตาเลิศเวอร์ ขนตาคือแบบธรรมชาติมาก แล้วปัดซ้ำๆก็ไม่เป็นก้อนอ่ะ อันนี้เลิศชอบ นี่นะคะทุกคนขนตาที่ได้เลิศปะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอติดขนตาเพิ่มอีกนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าทับขนตาไปได้เลย มาสคาร่าตัวนี้เขาบอกว่าจริงๆ ถ้าใครที่ต่อขนตามา หรือติดขนตาสามารถปัดทับไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถล้างออกได้ด้วยน้ำอุ่น เพราะว่าถ้าคนที่เขาต่อขนตามาเขาจะห้ามใช้พวก eye remover อะไรเงี้ย แต่ว่าเนี้ยก็คือไม่ต้องใช้ eye remover ก็ได้ ลูบด้วยน้ำอุ่นอะไรเงี้ยมันก็หลุดแล้วนะคะ ขนตาที่ต่อหรือว่าติดมาอะไรเงี้ยมันก็จะได้ไม่พัง แต่เดี๋ยวขอไปทำอีกข้างหนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมา ไปติดขนตามาแล้วค่ะ มาปัดมาสคาร่าทับกันเถอะ จะบอกว่าชอบมากเวลาติดขนตาแล้วปัดมาสคาร่าทับมันมันสะพรึงอะ เห็นปะ มันแบบปึ้ง ขนตามันปึ้งอะทุกคน ยิ่งถ้าแบบติดเป็นพวกขนตาจับช่อนะ โอ้โห พูดเลย ปัดมาสคาร่าทับแล้วขนตาสวยมาก เฮ้ย ขนตาฉันมันเลิศเกินอะตอนเนี้ย เอาดีๆ มันจบมันจบจบงานตาเสร็จแล้วนี่จบเคล็ดลับคืออายไลเนอร์ขนตาให้มันจึ้งค่ะที่เหลือคืออะไรก็ได้ต่อไปนะคะมาเขียนคิ้วกันเถอะคิ้วตัวนี้นะคะจะใช้เป็น Dejavu Stay Nature อันนี้จะเป็นดินสอเขียนคิ้วเนื้อครีมแบบนี้นะคะทุกคนจะบอกว่าเนื้อมันนุ่มมากแล้วก็ติดทนมากๆนะคะเราใช้แบบบ่อยมากคือเนื้อลื่นมากอะคือเนี้ยมันเป็นเนื้อครีมที่พอเราเขียนไปแล้วมันจะเหมือนมีความเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งอะติดทนมากแล้วก็หัวเล็กนะคะทำให้เวลาที่เขียนเนี่ยมันเขียนง่ายคือสามารถสร้างเป็นเส้นขนได้เลยอ่ะอันนี้วาดแล้วแต่ว่าน่าจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าใช้สีอ่อนนะคะทุกคนใช้อันนี้แล้วแบบผิวเป๊ะทั้งวันมาเริ่มซึ่งเราเขียนคิ้วแบบค่อนข้างตรงนะคะในวันนั้นแล้วก็จะเลือกสีที่มันแบบไม่ได้เข้มมาก ต่อไปนะคะมาปัดคิ้วกันแน่นอนว่าเราก็จะใช้เป็นตัว Dejavu Eyebrow Color นะคะเป็นอะไรที่ชอบมากเป็นแบบมาสคาร่าคิ้วเนื้อฟิล์มที่ปัดแล้วแบบเหมือนย้อมคิ้วจริงๆทุกคนคือแปรงมันดีเนี่ยเห็นป่ะมันเข้าซอกได้ดีมากแล้วมันก็ย้อมคิ้วได้จริงค่ะดูสิเนี่ยคือมันเรียงเส้นสวยมากแล้วตอนที่แห้งอ่ะเส้นขนเราก็ไม่ได้แห้งกรอบอ่ะทุกคนเข้าใจปะย้อมคิ้วได้จริงค่ะอันเนี้ยเลิศแล้วหัวแปรงมันเล็กดีมากชอบใครที่แบบอยากให้หน้ามันดู soft ดูละมุนอ่ะการปัดคิ้วให้สีอ่อนลงมันช่วยได้จริงๆนะคะอันนี้แนะนำหลายคนก็คือถูกใจทำตามกันแล้วชอบมากเสร็จแล้วนะคะทุกคนงานคิ้วงานตามาปัดแก้มกันวันนั้นเราใช้เป็นแบบบรัชสีม่วงซึ่งอันนี้จะใช้เป็นของเฉดทูนะคะสีม่วงแบบนี้เลยน่ารักแล้วก็ลงไปที่หน้าแก้ม มาทุกคนมาทาลิปกันเถอะอันนี้นะคะเราจะใช้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเบอร์สิบสามครับนี่เอามาทาขอบปากก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทาปากนะคะด้วยหินเบอร์ อาร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับน่ารักมากทุกคนสีนี้น่ารักมากต่อไปนะคะ contour นิดนึงนะคะใช้ อี ทู ดี ครับ โอ้ย <laughs> เวลา contour หน้าต้องใช้ให้มันติดเทานิดนึงมันจะได้มีความธรรมชาตินะคะเรียบร้อยครับผมไปทำผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา
Let me talk with you tonight oh ไม่ต้องห่วงแค่นี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไหมที่ฉันจะคุมเกมกติกาไม่เยอะเราคนกันเอง Stop play your game come play me ไม่ต้องห่วงแค่นี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไหมที่ฉันจะคุมเกมกติกาไม่เยอะเราคนกัน เอง Stop play your game, come play me.
กลับมาแล้วนะคะทุกคนก็คือใส่แว่นปุ๊บเหมือนเลยเหมือน Soundtiss เลยเนี่ย <laughs> อุ๊ยวันนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันแต่งหน้าเป็นตัวเองนะเอาดีๆแต่ว่าแว่นเนี่ยไม่เหมือนนะคะเพราะว่าหาแว่นอันนั้นไม่เจอแล้วถ้าใครที่อยากตามเครื่องสำอางอันไหนที่เราใช้ในคลิปนี้นะคะสามารถกดลิงก์ได้เลยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หรือว่าสามารถหาซื้อได้นะคะตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยจ้าแล้วก็ลุคนี้นะคะงานตาแบบนี้ขนตาคิ้วใดๆแบบนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆ Dejavu นะคะทุกคนหาซื้อแบบไม่รู้จะบอกยังไงแต่ว่าคือมันมีขายเยอะมากแล้วมันก็ดังมากแล้วเราก็ review บ่อยมากด้วยสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากได้ลุคไหนอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคุมเอง <laughs> ไปฟังกันด้วยนะคะ
กติกาไม่เยอะเราคนกันเอง Stop play your game, come play me.